ฟังธรรมกัน พูดกับทุกคนทุกท่าน สิ่งที่พูดมันมีอยู่กับเรา ถือว่าพูดกับทุกคน เราก็มาศึกษา มาปฏิบัติ มาจุ่มมาต่อ มาสัมผัส ดู โดยเฉพาะความรู้สึกตัวนี่ มันเป็นวิทยาศาสตร์เพราะมันได้คำตอบออกมาพิสูจน์ได้แล้วตอบตัวเองด้วย เหมือนวิทยาศาสตร์ ทั่วๆไปอย่างหลวงตาเคยไปตรวจโรคที่หมอบ้านผู้ใหญ่ผายจังหวัดบุรีรัมย์เขามี ทองแดงมาจี้เรา เราลืมไปซะมันทำยังไงก็ลืมไป ถ้าใครเป็นโรคมันจะบอกในตัวเรา ถ้าเอายาเอาต้นไม้ต้นสมุนไพรมาใส่ มันก็หยุด เอาต้นอื่นมาใส่มันเต้น แสดงว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์มันถูกอันนี้ถ้าไม่ถูกโรคในตัวเราก็ยังเต้นอยู่ ไม่อยู่จากหยุดจากหย่อน เวลาที่สัมผัสกับเส้นทองแดง มันเคลื่อนไหว แสดงว่ามันมีเชื้อโรคมันมี ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็เอาต้นไม้สมุนไพรที่มันเป็นยามาใส่ดู ผู้ตรวจก็เป็นหมอสมุนไพร ใครจับดูก็ได้ เอายามาจับมาเองก็ได้ ไปหามาจากที่ใดก็ได้ แล้วก็หยุดเอายานั้นมาต้มกินแล้วก็หาย ถ้าใครอยากไปตรวจดูก็ไปได้จะพาไป อันนั้นเป็นวิทยาศาสตร์แบบโบราณ หมอสมุนไพรการเจริญสตินี่ ถ้ามันเป็นสติจริงๆมันจะหยุด มันจะสุภาพมันไม่ไป เช่นเห็นกายมันก็แค่นั้นจบว่าเป็นกาย กายมันจะแสดงกี่ครั้งกี่หนถ้าเห็นแล้วมันก็จบ เหมือน วิทยาศาสตร์ที่หมอเขาตรวจเรา พอมันถูกมันก็หยุด มันไม่ไปไหน ไม่มีอุปทานไม่เป็นตัวเป็นตนต่อไปก็อยู่แล้ว พอมันรู้สึกตัวมันก็หยุดแค่นั้น อะไรมันก็จบแค่นั้นมันเป็นแค่นั้น มันร้อนก็จบแค่นั้น จบแค่ความร้อนไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีพอใจไม่พอใจ ถ้ามีพอใจในความร้อนถ้าไม่พอใจในความไม่ร้อนมันก็ต่อไป มันก็เป็นโลกกันหนึ่งความพอใจความไม่พอใจมันเป็นโลกกันหนึ่ง จึงรู้สึกตัวมันแสดงว่าถ้ามันหยุดมันไม่เป็นไรมันไม่ต่อไปอีก ถ้าเป็นคำพูดก็ว่ากายสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้มันก็ยาว ไม่ต้องไปสาธยายแบบนั้น เรารู้สึกตัวมันก็หยุดแล้วไม่ไปก็แสดงว่ายาถูกโรค รักษาคุมกำเนิดของโลกได้คุมกำเนิดของตัวกูของกูได้ อะไรก็ตามมันก็มีที่ตั้งตรงนี้ทั้งหมดเลยในชีวิตเรานะ ถ้ารู้ถ้าเห็นตัวเนี้ยกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมเนี่ย มันหยุดก็แสดงว่ามันก็ง่ายแล้ว หัวหน้าภพชาติมันอยู่ตรงนี้ก็ว่าได้ ถ้าไม่หยุดตรงนี้ก็ปีจะบวชมากี่ปีจะปฏิบัติกี่ปีมันก็ไม่จบไปสิ้น ยังทุกข์แล้วทุกข์อีกความทุกข์อันเก่ายังทุกข์อีกความรักความพอใจความไม่พอใจอันเก่าก็ยังเอาไม่พอใจไม่พอใจอยู่ มันไม่จบ ความโลภความโกรธความหลงความอะไรต่างๆมันไม่จบ มันก็ไปเรื่อยๆเป็นภพเป็นชาติเป็นวัฏฏะสงสารเวียนว่ายไปในโลกเป็นรสชาติของโลกความพอใจก็เป็นรสชาติของโลกความไม่พอใจก็เป็นรสชาติของโลก มันรู้เองเพราะสิ่งที่หลวงพ่อพูดนี่ไม่ใช่หลวงพ่อพูดตามความคิดนึกมันพูดตามสภาวธรรม ตัวสติที่มันรู้ซื่อๆเนี่ยอันตัวซื่อๆเนี่ย มันก็จบแค่นั้นนะ มันทุกข์ก็ทุกข์ซื่อๆมันหลงก็หลงซื่อๆมันผิดก็ผิดซื่อๆมันมีผิดมีถูกมันมีสุขมีทุกข์มันก็ซื่อๆ เพราะมันมีรูปมีเวทนามีรูปมีนามมันต้องมีอาการที่มันแสดงออกมา ในเหตุปัจจัยต่างๆมันก็ซื่อๆไป ตัวสติที่รู้ซื่อๆเนี่ยมันง่ายๆอันถ้าไม่ซื่อมันคล้องแวะ ไปสุขก็คล้องแวะไปไปทุกข์ก็คล้องแวะไป ไปพอใจคล้องแวะไปไปไม่พอใจคล้องแวะไป จึงพยายามใช้ตัวรู้ซื่อๆเนี่ยกลับมารู้ซื่อๆไป อย่าทิ้งหลัก เหมือนเราตรวจโรค ต้องเอาเครื่องมือมาใส่วัตถุที่แสดงก็ไม่วัตถุที่เอามาต่อกันหน่อยมันแสดงออกความหลงแสดงออกไปหลายอย่าง ไปไกลความรู้สึกตัวมันแสดงออกไม่ไป มันหยุดเหมือนพระพุทธเจ้าในธรรมวินัย อย่างที่เรา กฐินกรรมอุปโลกกฐิน ถ้าพระสงฆ์ องค์ใดรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรนิ่งที่ก็ใช่ความนิ่ง นิ่งหรือสาธุการ ถ้าไม่สมควรไม่ต้องนิ่ง แสดงออกมา อันนี้ทำวินัย สติความรู้สึกความรู้ได้เป็นธรรมวินัยเป็นมรรคเป็นผลธรรมวินัยอันเนี้ย ไม่ใช่ธรรมวินัยที่จะเอาเงินเอาทองเอาข้าวเอาของเอาหมู่มิตรพวกพ้องบริวารเห็นดีเห็นชอบด้วย ไม่ใช่เป็นหนึ่งเสียงสองเสียงไม่ใช่ เป็นเสียงเดียว แต่ละชีวิตมีเสียงอันเดียว มีเห็นเห็นอันเดียว การเห็นอันเดียวเห็นตัวเราก็เห็นคนอื่นก็เห็นตัวเขาก็เสียงเดียวกัน ไม่ใช่นับร้อยสองร้อยเป็นผู้ชนะคนได้น้อยก็เป็นคนแพ้ไป อันนั้นไม่ใช่ เราจึงสบายที่สุด เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในโลกไหนก็ได้ ถ้าเรารู้หลักตรงนี้แล้ว ไม่ต้องกลัว เพราะมันอันเดียว ตัวหลงตัวรู้อันเดียว ตัวพอใจตัวไม่พอใจก็อันเดียวตัวโกรธตัวโลภตัวหลงตัวรักตัวชังกิเลสตัณหาราคะอันเดียวใครก็เหมือนกัน จึงเป็นการ ง่ายอย่าถือว่ามันยาก เรารู้ซื่อๆตัวเนี่ยมันสุด อะไรก็ซื่อๆซะ ร้อนก็ซื่อๆหนาวก็ซื่อๆหนาวก็แค่หนาวนะ หลวงพ่อเทียนพูดว่าพริกมันก็เผ็ดแค่พริกแค่เผ็ดเกลือมันก็เค็มแค่เกลือ หวานก็แค่หวาน ร้อนก็แค่ร้อน ปวดก็แค่ปวดมันไม่ไปที่ไหนก็แค่ปวดนะมันซื่อตรงนั้นแหละ ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่โอ้ยไม่อะไรไม่ต่อไปยาวพ่วงไปพ่วงไป ไม่ใช่แต่คนเรามันไม่ใช่อันซื่อๆมันชอบมีรสชาติ แสวงหารสชาติ รอรสชาติมันจะเกิดอะไรขึ้นมา ความหลงก็มีรสชาติไปแล้ว ความไม่หลงก็มีรสชาติไปแล้วความโกรธความรู้ก็มีรสชาติไปแล้ว ความไม่รู้ก็มีรสชาติไปแล้วเพราะคนเรามันชอบรสเรียกว่าโลกคือรส รสของโลกไม่ใช่รสของธรรม รสของธรรมมันเป็นรสอันเดียว สัพพะทานังธัมมะทานังกินาติ สัพพะละสังธัมมะโสกินาติสัพพะละติงธัมมะละติทิยาติ ตัณหะคโยสัพพะทุขังกินาติ รสพระธรรม คือรสซื่อๆเนี่ยชนะรสทั้งปวง รสพระธรรมชนะรสทั้งปวง การให้ทานเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เสียงพระธรรมชนะเสียงทั้งปวง การสิ้นไปแห่งทุกอย่างจบลง เป็นสุขในโลก เพราะมันซื่อๆแล้ว มันไม่ไปอีกแล้ว เป็นสุขในโลกพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ไม่ใช่หลวงตาพูดเองนะ มันก็ มีทวาร ซุกซน ในอายตนะของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันมีเหยื่อ แล้วก็ป้อนเหยื่อมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันเคยกินเหยื่อ ใครจะเคยป้อนอะไรมันก็ติดเรื่องนั้น เช่นคนสูบบุหรี่ก็ติดบุหรี่ คนติดเหล้าก็ติดเหล้า คนเสพกามก็ติดกาม คนดูหนังฟังเพลงก็ติดหนังฟังเพลงไป มันไม่หยุดก็คนไม่ติดอะไรมันซื่อๆมันก็หยุดแล้ว เราก็ต้องเอาตรงนี้ช่วยตัวเองตรงนี้ การปฏิบัติธรรม เพราะมัน กรรมมันเคยติดเคยเปื้อนมา ก็อย่าไปท้อแท้ อย่าเอามาอ้างอย่าเอามาอยู่ข้างหน้าให้มันขวางกัน เคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนี้ อย่าเอาอะไรมาเป็นขวางกันอย่าเอาลูกเอาเมียอย่าเอาความเจ็บความปวดมาเป็นของกั้น อย่าเอาความเห็นทิฏฐิมานะมาเป็นเครื่องกั้น สลุงออกไปรู้ซื่อๆออกไป รู้ซื่อๆออกไปการรู้ซื่อๆถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนน้ำ แต่น้ำมันแข็งมาก แต่น้ำจริงๆนะเช่นเขาเจาะหินเนี่ยเอาน้ำใส่ หรือ เลื่อยเหล็กเนี่ยก็น้ำใส่ อะไรก็ตามน้ำมันอ่อนแต่ว่ามันแข็ง อันตัวรู้ซื่อๆเนี่ย มันอ่อนนุ่มแต่มันเข้มแข็งหนัก เหมือนเราในฐานในฝั่งต้นไทรกับต้นอ่อน ต้นไทรใหญ่ที่สุดแข็ง ต้นอ่อนต้นเล็กมันก็ ไม่โค่นไม่ล้มเหมือนต้นไทร เพราะมันอ่อน ตัวรู้ซื่อๆไม่กระทบกระเทือนอะไร ไม่ใช่เข้มแข็งบูดบึ้ง เอาจริงเอาจัง ถ้ารู้ก็ไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้แข็งไปแล้ว ถ้าผิดก็ผิดแข็งไปแล้วถ้าถูกก็ถูกแข็งไปแล้วต่างก็มีรสไปทั้งนั้น มันก็ชอบรสแบบนั้น เหมือนคนติดกลิ่น กลิ่นกาว ของเหม็นๆเขาก็ติดอยู่นั่น อยู่แถวหัวลำโพงอ่ะพวกติดกลิ่นทั้งหลายไปนั่งอยู่แถวส้วม ห้องน้ำเหม็น เขาก็ปูผ้านอนอยู่กับความเหม็นติดกลิ่น คนที่ไม่ติดกลิ่นนี่ก็มันไม่เคย แต่ต้องช่วยตัวเอง เหมือนหลวงพ่อหลวงตาไปวัดสนามใน ไปหาหลวงตาองค์หนึ่งเขาอยู่ใกล้ห้องน้ำ พอเดินข้ามสะพานคลองไป แล้วก็ไปนั่งด้วยไม่เหม็น เหม็นส้วมทำไมอยู่ได้เนี่ยมันเหม็นส้วมเหรอ เฮ้ยไม่เห็นเหม็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็สูดหา สูตรหากินเอ้ยไม่มีอ่ะ เพราะเขาติดเขาไม่รู้ว่ามันเหม็นเพราะมันติด ว่ามันติดกลิ่นมันเคยชิน เราหลงก็เราเคยชินกับความหลง เราเคยชินกับความไม่หลงเราเคยชินกับความทุกข์เราเคยชินกับความไม่ทุกข์ เราเคยชินกับความโกรธเราเคยชินกับความไม่โกรธความไม่โกรธก็มี มันก็เคยชิน ความโกรธก็มีก็เคยชินอะไรยื่นให้ก็เอาไปหมดเลย ปฏิบัติธรรมเอาอะไรต่างๆบางคนก็รู้ปล่อยเป็นผู้รู้ไปเลย บางคนไม่รู้ไปเป็นผู้ไม่รู้ไปเลย บางคนก็ไปเป็นสุขไปเป็นผู้สุขไปเลย บางคนก็ทุกข์กลายไปเป็นผู้ทุกข์ไปเลย มันมีรสชาติสตินี่ตัวซื่อๆตัวนี้นะ ตัวซื่อๆนะโลกที่มันเป็นรสชาติของโลกมันจืดไปเลยนะ หลวงพ่อเทียนนะพูดว่ามันจืดเอาสำลีชุบน้ำ มาบีบน้ำออกมันจืด มีคนอุ้มเด็กน้อยมาเล่นวัด เด็กน้อยมันก้นมันแดง หลวงพ่อเทียนเอามือไป จับก้นมันกดลงไป เลือดแดงๆมันจืดออกจืดออกมันขาวเนี่ยธรรมะเป็นอย่างนี้ มันเป็นอะไรมันจืดจืด เลือดไม่มีขาวไปเลยพอวางมือออก เลือดหนังก้นของเด็กน้อยก็แดงขึ้นมา เอามือไปจับอีกกดลงไปมันขาวชีดไปนะมันจืดอย่างนี้ แล้วก็เปรียบเทียบไปดู มันจืด มันจืดคืออะไรคือซื่อๆคือภาวะตัวซื่อๆอันกิริยาที่บีบก้นเด็กน้อยไม่มีกิริยามีวัตถุ ส่วนธรรมะมันนามธรรม มันไม่ใช่อะไรไม่ใช่สมมุติ ไม่ใช่บัญญัติมันเป็นปรมัตถสัจจะ อยู่ในคน เราจะไปโง่ซื่อบื้อ หรือ เขาว่าเราปฏิบัติธรรม คนโบราณโบราณ นี่แหละเป็นคนทันสมัยที่สุดเพราะชีวิตของเราอยู่ในกำมือเราก็อยู่ที่ไหนก็ทันสมัย คนที่ไม่ทันสมัยหัวเราะ ร้องไห้ นั่นไม่ทันสมัยล่าสมัย อย่างหลวงตาเคยพูดอยู่เสมอว่า ความโกรธเป็นคนล่าสมัยแล้ว คนที่มีทุกข์อยู่ก็เป็นคนล่าสมัย คนยังยินดียินร้ายดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจอยู่เป็นคนล่าสมัย เขาเอาอะไรมาเป็นสมัย เขารถของโลกมาเป็นสมัย คนทันสมัยเหนือมันนะ ขี่คอมันไปเหมือนกับเรา วิ่งแข่งคนทันสมัยเขาโลภเขาเอาได้ มือยาวสาวได้เขา เราไม่เอาของใครมาเป็นของเรา แบ่งปันกันดีกว่า เหมือนกับคนสองคนวิ่งแข่งกันเหมือนเขาวิ่งแข่งกับเรา คนที่เอาอะไรอะไรก็ของเขาของเขาของกูของกู เราขี่บ่าเขาให้เขาวิ่งเราก็ขี่บนบ่ามัน เขาวิ่งไปถึงไหนเราก็วิ่ง ไปถึงนั้นเราอยู่สูงกว่าเขาอันนี้หมายถึงนามธรรม เขาหัวเราะก็รู้เขาร้องไห้ก็รู้เขาได้ก็รู้เขาเสียก็รู้เขาสุขเขาทุกข์รู้ นั่งรถแอร์นั่งรถทัวร์ หายใจ เขาสุข แล้วเราก็ไม่เห็นมีอะไรซื่อๆความสุขของเขามันเป็นซื่อๆของเรา ความทุกข์ของเขามันเป็นซื่อๆของเรา ทันสมัยไม่แบบเนี้ย ขี้น้อยทันสมัยทุกข์ของเขามันเป็นความซื่อๆของเรา ความรักของเขามันเป็นความซื่อๆของเรา มันไม่มีรสชาติอะไร แต่เขายังร้องไห้ เสียใจ ต่างหลวงตาเคย มีผู้หญิงสองคนมาหาคราวเดียวกัน คนหนึ่งสามีตาย อุบัติเหตุ คนหนึ่งสามีหนีไปมี แฟนใหม่ สองคนนี่ทุกข์เท่ากัน คนที่สามีเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ สามีเขาเป็นคนดี อีกคนหนึ่งสามีเป็นคนไม่ดีแต่ว่าความทุกข์สองคนเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันไหมความทุกข์สองคนนะ หลวงตาก็ถามว่าทำไมจึงทุกข์เหลือเกินไม่มียิ้มแย้มแจ่มใสเลยเศร้าสมองไปทำไมหนู สามีของหนูเป็นคนดี มันจะทำไงก็ไม่ได้เพราะสามีของหนูเป็นคนดี มันอยู่ในหัวใจเห็นแต่ความดีของเขา เอาทุกข์เอาคนนี้ เป็นไงทำไมจึงทุกข์เหลือเกิน เขาไม่ซื่อตรงต่อเรา ลงทุนลงแรงกันมาเขาทิ้งเรานี้ไป เขาทิ้งเราไปทุกข์ทำไมเขาทำนั้นทุกข์ ทำไมเขาจึงตายจากเราไปทุกข์ มันน่าจะตายเลย เป็นคนดีทุกข์โอ้ มันคนไม่ดี ไม่รับผิดชอบ มีลูกมีเมียไม่รับผิดชอบไปชอบหญิงอื่น ทำไมจึงทำนั้น มันก็ทุกข์เหมือนกันความดีกับความไม่ดี มันทุกข์เท่ากัน ถ้ามองดูแล้วมองดีๆแล้วมันซื่อๆเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ซื่อๆของเขา ความทุกข์ก็เป็นซื่อๆมันไม่ไปไกลมันแค่นั้น แต่ใจวันมาแล้ว มันก็ยังไม่ซื่อมันเอามาทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่ซื่อไปวนเวียนอยู่ เป็นขอบกระดก วนเวียนไปอันเก่าออกมาคิดคิดจำแล้วคิดจำอีกหาเรื่องคิดหาเรื่องปัญหาต่างๆมันวนมันไม่ซื่อ มันเหมือนขอบกระด้งมดแดงไต่กระด้งเวียนไปเวียนมา เขาเรียกว่าวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิด มันไม่ซื่อถ้ามันซื่อมันเคลียร์ออกขอบกระด้งมันกลมตัดปุ๊บออกมันดีดออกวางปุ๊บลงไปนะ เอาทิ้งไปที่บ้านเนี่ย ขอบกระด้งที่มันเป็นไม้ไผ่ที่มันเป็นเส้นแล้วทิ้งไปนะ กิ้งไปมันก็ไม่ไหลนะเพราะมันซื่อแล้วถ้ามันกลมมันไม่ซื่อมันก็กิ้งไปจนสุดเหวี่ยง สุดเหวี่ยงตรงไหนโสกะไปเทวทุกโทมนัสอุปสายาต ตายไปเกิดตายเกิดตายเกิดตาย โทมนัสอุปสายาตภพหนึ่งภพหนึ่งภพหนึ่งนับไปถ้วนภพชาติที่อยู่ในตรงนั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงว่าตัดภพตัดชาติสิ้นภพสิ้นชาติเพราะอะไรเพราะมันซื่อๆอะไรมันยากกว่ากันอะไรมันยากอะไรมันง่าย อะไรเป็นวิทยาศาสตร์ อะไรมันล้าสมัยอะไรมันทันสมัย ไม่ใช่ว่าโอ้ยคนโบราณเข้าวัดเข้าว่า เหมือนพระเจ้านำปิยะ ถามรัฐบาล จะลูกเศรษฐีมาบวช รัฐบาลยังหนุ่มยังหล่อ ผมก็ยังดำอยู่มาน่าจะบวชเลยทำไมหนอรัฐบาลจึงไปบวช เขาก็คิดว่ารัฐบาลจะต้อง เลือกได้เอาหญิงขนาดไหนก็เลือกได้ผู้หญิงมาขอแต่งงานเลือกได้ ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ตั้งแต่เกิดมาคำว่า ไม่มี ไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่คำว่ามีทั้งนั้นอะไรก็ตาม ไม่เหมือนวัดป่าสุกโตนะ อะไรที่ไม่มีเยอะแยะ หลายอย่างแต่รัฐบาลคำว่าไม่มีไม่เคยได้ยินตั้งแต่เกิดมา พระเจ้านามปิยะสนใหญ่เอ๊ะทำไมจึงไปบวช มาถามรัฐบาลท่านยังหนุ่มผมยังดกดำโลกชนเดียวของเศรษฐี แทนที่มีความสุขความสนุกสนานในโลกมากที่สุด รัฐบาลตอบว่า โลกนี้ ไม่มีใครป้องกันได้ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนย่อมละทิ้งในสิ่งทั้งปวงไป โลกนี้เป็นธาตุของความอยาก ไม่รู้จักจบจักสิ้น อะไรจะมาได้ พระเจ้านำไปโอ้ มันก็มองคนละอย่าง อย่ามองให้รัฐบาลมาครองทรัพย์สมบัติเอาลูกเอาเมียเป็นข้าบดีแทนบิดามารดารับมรดก ชื่อเสียงเรียงนามคนสมัยก่อนคนเศรษฐีเนี่ย มีชื่อเสียงคนจนพึ่งได้ รัฐบาลควรที่จะเป็นไปทำนองนั้น แต่ว่านั้นไม่ใช่ มันไม่มีใครป้องกันได้ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เป็นของสมบัติของโลกเปลี่ยนกันใช้เฉยๆเอามาจริงนะเราดูสิ ในชีวิตเราไม่กี่ปีมาเนี่ย หลวงตาเนี่ยนาก็สับเสาเอง ด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน บ้านหลังหนึ่ง สร้างขึ้นมาก็ทำเองเลื่อยไม้ฟันไม้เอง เดี๋ยวนี้ใครเป็นเจ้าของ สมัยแม่ยังอยู่ก็ไปได้ไปเห็นแม่นั่งอยู่บ้าน ในบ้านแม่เรา เดินไปไหนมาไหน ได้ เดินไปดูห้องนอนแม่เดินไปดู ที่ที่เราเคยอยู่ มีห้องพระอะไรบ้างเล็กน้อย เห็นแม่อยู่ก็ไปได้ เดี๋ยวนี้ไม่กล้าไปแล้วไอ้ขี้น้อย ใครอยู่นั่น หลานเขยเขาไม่รู้เราเขาจะว่าหลวงตามาเลยเนาะเนี่ยเขาจะว่าเอาน้องสาวก็มีอยู่จริง แต่น้องสาวไม่เป็นเจ้าของแล้วน้องสาวมีลูกสาว ลูกสาวคนเดียวก็เอาผัวแล้วสามีใหม่เขาว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นแล้ว เราไปก็ไม่เหมือนแม่ยังอยู่ก็ไม่ควรไปเลยทั้งที่บ้านเราทำเองมันเปลี่ยนกันใช่เฉยๆใช่ไหม บ้านเราทำเองแต่มันเปลี่ยนกันใช่ ไม่มีใครเป็นใหญ่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ย่อมละไปทิ้งไป อะไรเราจะไปเอาอะไรไกลให้มันไม่ซื่ออะไรซื่อซื่อซะเดี๋ยวนี้ ถ้าเราไม่ซื่อจะเป็นทุกข์ จะมีปัญหากับโลกมากที่สุดเลย แล้วมาปฏิบัติธรรมนะ จะเอาอะไรมาได้มันได้ซื่อๆของชีวิตเราบริสุทธิ์ การสิ้นไปแห่งความคดคงอเป็นความสุขในโลกคำว่าคดคงองอคือความหลงความอยากกิเลสตัณหาทั้งหลาย มันคด มีเมียแล้วทิ้งเมียหนีไปมันคด คนก็ทุกข์เพราะมันคด มีเมียแล้วตายหนีจากกันไปเอาคนก็ทุกข์เพราะมันคด อันนั้นก็ยังของจริงเพราะมันไม่ป้องกันได้ชีวิตนะ หายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไปเข้าก็ตาย สารพัดอย่าง มันไม่ซื่อ เรามารู้ซื่อๆเสียสติเนี่ยเป็นตัวซื่อๆ อย่างนี้ เอาไหมความซื่อๆแบบนี้ถ้าไม่ซื่อก็ น้ำตาไปเช็ดเอาผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดน้ำตา มีลูกมีเมียก็คอยกังวล เจ็บปวด คอยระมัดระวัง เป็นเมียเราหรือเปล่าเป็นผัวเราหรือเปล่านอกใจเราหรือเปล่า เป็นยังไงไปหรือเปล่าอะไรมันเป็นยังไง มองกัน บางที ผัวติดเหล้าเอ้าเป็นทุกข์ ขับรถไปโรงเรียนเอารถไปจำนำเมียต้องตามไปใส่ เป็นทุกข์ ชวนกันมาเลิกเหล้า ให้หลวงพ่อบอกรับปากกับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกเขาว่าเขาจะเลิก ถ้าเขาจะเลิกก็สัญญากันพวกเราสาธุพร้อมกันสาธุ ทั้งลูกทั้งเมียทั้งคนที่จะเลิกเหล้าเขาก็สาธุ มันไม่ซื่อมันไม่ซื่อ เหล้ามันก็ติดติดก็เป็นทุกข์ต่อคนอื่น ถ้ามันไม่ซื่อมันไม่ใช่ทุกข์คนเดียวนะมันทุกข์กับคนอื่นไปอีก เบียดเบียนไปอีก เบียดเบียนแม้แต่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเบียดเบียนไปหมดเลย นี่เรียกว่าพูดกับทุกคนนะ อันเดียวกันแท้ๆเราเนี่ย หลวงตาก็มีชีวิตอยู่ก็อยากจะพูดอาจารย์ท่านก็สอนอยู่ ช่วยกันไปขอเป็นส่วนร่วมด้วยกับการสอนธรรมะ กับการพูดธรรมะการพูดธรรมะมันก็แค่ฟังแต่การทำมันเป็นเรื่องของเรา ทำไงเราจึงจะมีสติซื่อๆก็นี่แหละเรามารู้เนี่ย หัดซื่อๆ มันรู้สึกตัวมันซื่อไหมอะไรมา แยกไปอีกอ่ะ มันหลงเอ้าซื่อกับความหลงไปแค่นั้นแหละความหลง มันรู้ก็แค่นั้นแหละ มันซื่อกับความหลงความผิดความถูกความทุกข์ความอะไรต่างๆมันซื่อไปหมดเลย อย่าไปเป็นนะก็เลยบอกว่าเป็นผู้เห็นอย่าเป็นผู้เป็น คำว่าเป็นผู้เห็นอย่าเป็นผู้เอามันเป็นผู้อีกแล้ว มันตัวเห็นตัวเป็นอีกแล้ว เอาไม่รู้จะพูดยังไงก็รู้ว่าสมมุติมาพูดกันในโลกนี้ มันมี สมมุติบัญญัติเอาสมมุติมาพูดมาบอกกันเช่นความโกรธเนี่ย มันไม่มี ความโกรธมันคืออะไร แล้วเอาสมมุติมาพูดกัน เหมือนกับเขาไปศึกษาธรรมะคนโบราณ ไปศึกษากับอาจารย์เช่น อาจารย์ครับ ความโกรธมันเป็นยังไงความโลภความหลงเป็นยังไง จะตอบยังไงเราไม่ชี้น้อย อาจารย์ตอบยังไงอาจารย์เช่น ความโกรธมันเป็นไงครับความหลงเป็นไงครับ อาจารย์เชิญกูก็พวกไม่เท่าตีหัวโป๊ะเลย เอ้ยคนมาถามโกรธขึ้นมา หน้าบูดหน้าเบิ้งขึ้นมาเก็บหัวอาจารย์ไม่เท่าตีหัว ไม่ต้องพูดเลย ทำไมมันโกรธขึ้นมา คนถามก็เห็นความโกรธโอ้ความโกรธเป็นอย่างนี้นะ เอ้าลากลับบ้าน ลืมหมวกไป เอ้าความหลงคืออะไรล่ะ กลับมาเอาหมวกเอ้านี่ความหลงเลยนะ ไม่เป็นอย่างนั้นความไม่ต้องพูดใช่ไหม ไม่ต้องพูดเลย แล้วใครจะเห็นล่ะตัวรู้ซื่อๆจะไปเห็นก็ อาจารย์ก็ไม่เห็นหลวงตาไม่เห็นครูบาอาจารย์ไม่เห็นตัวเราเห็นเอง เห็นไหมเห็นมันไม่ซื่อกับเราไหมอะไรที่มันไม่ซื่อเกิดขึ้นขณะที่เราเจริญสติซื่อๆเนี่ย ทำให้มันซื่อซะ นี่คือการปฏิบัติธรรม คือพูดเรื่องเราทำเรื่องที่เราได้ยินไป มันก็มีการสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วการศึกษา ย่อชั้นอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยมันมีอยู่แล้ว คำพูดมันเป็นสมมุติบัญญัติแต่มันเป็นปรมัตถสัจจะที่มันยิงเป็นจริง มันเห็นความรู้มันเห็นความหลงเห็นความสุขความทุกข์อย่างนี้ ใครก็พูดกันสติซื่อๆสติซื่อให้มากที่สุด อย่าให้หลวงตาพูดคนเดียวนะ เห็นกันก็เจริญสติซื่อๆนะเอาไปเลยมากๆมันเต็มมัดจุกโตเลย ใครก็ซื่อๆไปหมดเลย อย่าไปเราก็พยายาม อาศัยคำพูดของเราสอนเราแสดงธรรมไปพลาง หลุดพ้นไปพลาง แสดงธรรมไปพลางปฏิบัติธรรมไปพลาง ทำงานไปพลางบรรลุธรรมไปพลางเพราะมันซื่อๆ ขี้น้อยตำน้ำพริกก็ซื่อๆโอ้ยอย่าว่าอย่ายากอย่าง่าย อ้าวไปทำอะไรก็ซื่อๆไปเลยนะ ใจซื่อๆเนี่ยตำแจ่วแซ่บๆนะขี้น้อยถ้าใจไม่ซื่อตำแจ่วว่าแซ่บดอก เพราะมันใจของคนนอนไม่ซื่อ แม่หุงข้าวให้ลูกนะโอ้ยข้าวป้อนลูก วิธีอะไรมันจะอร่อยคนแล้วคนอีก แซ่บแซ่บน้ำนมของแม่ก็แซ่บ ถ้าแม่รักเวลาแม่ให้นม ถ้าแม่ให้นมน่ะทั้งดูทั้งด่าบน ลูกก็ ด้วยความร้ายออกไปเพราะให้นมน้ำใจที่มันโล่ร้อน มันก็ได้ร้อนไป แม่ให้นมลูกต้องยิ้ม ดองหน้าลูกต้องยิ้ม มีเมตตาเห็นลูกกินนมโอ้ยพอใจ ยิ้ม บางคนไม่ยิ้มนะ เอาอารมณ์ข้างมาดุมาด่ามาแสดงด่ากันขณะให้นมลูก ลูกก็เป็นคนขี้โกรธไปเลยใช่ไหม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะนั้นให้มีสติซื่อๆนี่แหละดีที่สุด